โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าได้พบเจอกับเด็กพิเศษอย่างนี้หลากหลายรูปแบบมาบ้างแล้ว
คือน้องเขาจะเป็นคนตั้งใจทำงานจริงๆ 7:30เขาก็จะแบบมาตรงเวลาอย่างน้องเนี่ยนะคะเขาก็จะแบบชอบงานบริการชอบ service ชอบจิจ๊ะจ๊ะจ๋าอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็พิการด้านสติปัญญา
เป็นร้านอาหารครับ มีล้างจาน มีเด็ดผัก หั่นผัก
อย่างหนึ่งที่สามารถบอกได้คือเด็กพวกนี้มีจิตใจบริสุทธิ์ นะคะเขาจะไม่มีความคิดซับซ้อนวกวนที่จะหลอกลวงหรืออะไรก็ตามแต่ตรงนี้นะคะที่จะเป็นส่วนดีนำไปเสริมสังคมที่ไม่ค่อยดีตอนนี้อยู่นะคะ
ว่าเราต้องทำงานไม่ว่าเป็นงานลำบากเราก็ต้องทำมันดีกว่าอยู่ที่บ้าน
เราหยิบความพิเศษที่เขามีเอามาใช้และใส่ความเข้าใจเขาไปสักนิดหนึ่งเราสามารถอยู่ร่วมกันได้ค่ะเปิดโอกาสให้เขา มีส่วนร่วมที่จะพัฒนาสังคมร่วมกันได้
การส่งเสริมให้คนพิการมีงานทำสามารถพึ่งพาตนเองได้ ไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคม คนพิการทางสติปัญญาหรือผู้ดูแล สามารถขอรับทุนประกอบอาชีพได้ สอบถามรายละเอียดไปที่ศูนย์ประชาบดี 1300 นะคะ